โทรมาบอกกันสองสี่บ่
บอกสองสี่สองห้าสองตัวเท่านี้
อืมงวดก่อนก็บอกดีเนาะ งวดก่อนก็บอกเพิ่นโทรมาบอก โอ้บ่ได้ตามเพิ่นมากัน มื้อใกล้ๆเดี๋ยวงวดนี้สิไปตามอีกอยู่ดอก ผมสิไปตามอยู่งวดนี้ เพิ่นก็ว่าอยู่เพิ่นนั่นลูกชายเพิ่นมาบอกเลขกันเอาเลขมาบอกกันมันเข้ามา งวดก่อนก็บอกเก้าศูนย์ เอฟ เอฟ ซี เพิ่นก็บอกให้ตามอยู่ตามมัน อันลูกชายยายใบได้เด้อว่าซั่น บัดบ่ได้ไปตามอันนี้จนว่ามื้อออก งวดนี้สิตามใหม่อยู่ เอาบัดที่นี่หันมาพี่บัดที่นี่ มาถามน้องบาสกันนะครับว่า ให้มาบ่เข้าหลายงวดแล้ว เอาแก้แก้มือ <laughs> แก้ให้ตกเด้อบัดนี้ <laughs> เออ พี่น้องท่านผู้ชมนะครับผม ก็ ที่ติดตามรับชมอยู่ก็ ให้โชคดีเด้องวดนี้นะครับ กับแนวทางของ น้องบาสนะครับ งวดนี้รู้สึกว่า เพิ่นฝันได้ ได้ได้เร็วนะครับหลังจาก สลากกินแบ่งถือประกาศผลออกไปแล้วเพิ่นก็ฝันนำก้นเลยนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ฝันบ่ยาวแม่นบ่ฝันบ่ยาว
ฝันบ่ยาวฝันสั้นๆฝันยามมื้อเช้า
ฝัน เออ ส่วนมากส่วนมากสิฝันบ่ยาว
ฝันเห็นไอ้ ลุง ลุงที่เป็นพระ
โอ้เพิ่นไปบวช
เพิ่นบวชแล้วเป็นพระได้สี่ห้าพรรษาละ
อืม อืม
แต่ว่าฝันเห็นเพิ่นเห็นเพิ่นเป็นโยม เป็นโยมมาหา
อ๋อบ่ได้บ่ได้ห่มผ้าเหลืองมา
บ่บ่ได้ห่มผ้าเหลืองใส่ชุด
อืม
ธรรมดามา มามาเว้า เว้าเรื่องหยังบ่จำบ่ได้ แต่มาคุยมาเว้านั่นล่ะ
คุยกันได้เว้า
ได้เว้านั่นเว้านี่
กันคุยกันอยู่ เพิ่นบ่ได้บอกเลขบ่
เพิ่นก็บ่ได้บอกเลข
อืม
แต่ว่ามันสิเป็นเลขตัวใดหั้น
เพิ่นเป็นพระแต่ว่าเห็นเพิ่นมาหานี่เป็นโยม
เป็นโยม
บ่ได้เป็นพระคือเดี๋ยวนี้
บ่ได้เป็นพระคือเดี๋ยวนี้
อ่าความจริงนี่เพิ่นเป็นพระเนาะ
เป็นพระ
แต่ว่าบัดมาเห็นในฝันเพิ่นว่าเป็นหันฝันเป็นโยม
เป็นโยม
อืม
เลขก็สิเอาพ.ศ. เกิดเพิ่นตั่ว แปด
อ๋อพศเกิดพศเกิดศูนย์แปดบ่
ศูนย์แปดบ่ ศูนย์แปด
สองห้าศูนย์แปดเนาะ สองห้า ศูนย์แปด ตัดก็จะได้สองห้า กับศูนย์แปด สองห้าศูนย์แปดนี่ก็สิ
พ.ศ.
อายุห้าสิบเก้าปีแม่นบ่
เกิดเพิ่น ห้าสิบเก้าปี
ห้าสิบเก้าปี ห้าเก้านี่เป็นอายุ อายุห้าสิบเก้าปี นี่พศ พศเกิด นะอันนี้อายุ
ฝันบ่หลายฝันน้อยๆฝันยามมื้อเช้า
เอาอัน ปกติเคยฝันเห็นเพิ่นดูบ่
บ่บ่ฝันเห็นจักเที่ย
บ่ฝันเห็นจักเทื่อหัวก็ฝันเห็นเทื่อนี้
หัวแต่เห็นฝันเห็นเที่ยนี้ล่ะ
ฝันผัดบ่แม่นห่มผ้าเหลืองมาผัดผัดแม่น
ฝันก็แปลกแปลก แปลกแปลกอยู่ฝันก็ได้
อืม
มันบ่ห่มผ้าเหลือง
ย่างมาเป็นคนบัดหัวก็บ่โกน
เป็นคน หัวก็บ่โกน นั่งเว้าอยู่
อ๋อ
เว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ก็จำความเว้าเพิ่นบ่ได้ดอก
อืม
มันฝันเนาะ
วันนี้น้องบาสเลยคิดว่าคันแม่นตีเป็นเลขสิตีพศเกิดกับอายุของเพิ่นแม่นบ่
ฝัน สิตื่น แม่น
อืม
ที่อายุพ.ศ. เกิดเพิ่น
เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้บอกหยังเนาะแต่ว่ามันแต่ว่าก็แปลกที่ว่าเพิ่นเพิ่นคือมาเข้าฝันคือมาหา
ก็บ่ได้บอกได้หยัง อืมเข้าฝันเป็นโยมพร้อม
เออมามาแบบเป็นโยมพร้อม
ผมก็ยาวพร้อม
อืม เพิ่นก็ความเว้าเพิ่นก็ฟังบ่ออกจำบ่ได้
ฟังบ่ออกจำบ่ได้
อืม
ฝัน
คันสิเอาพศเกิดของเพิ่นนะครับก็สิเป็นพศเกิดก็สิเป็นตัวนี้นะครับ สองห้าศูนย์แปดนะครับ เพิ่นฝันนะครับ ฝันว่า ลุงมาหา นะครับแต่ว่าเป็น เพิ่นปัจจุบันนี้เพิ่นเป็นพระ แต่ว่าในความฝันเพิ่นเห็นเป็นโยมมานะครับ เพิ่นก็เลยว่าอาจจะเป็นเลขพศเกิด กับอายุเพิ่นนะครับพศเกิดของเพิ่นเนี่ยคือสองห้าศูนย์แปดนะครับตัดก็จะได้สองห้ากับศูนย์แปด นะครับเลขอายุก็ห้าสิบเก้านะครับห้าสิบเก้าปี ก็เป็นความฝันนะครับตีความฝัน
ความฝัน
ตีความฝันของน้องบาสนะครับ คันเพิ่นบ่ได้เว้าหยังก็บ่มีหม้องตีไปเนาะก็สิมีแต่อายุกับพศเกิด
มีแต่แต่อายุบ่เท่าเกิด
อืม แต่มันก็มีสิทธิ์ออกได้ทุกโตนะนะครับตัวเลขมีสิทธิ์ออกได้ทุกโต บ่ว่าสิเป็น ความฝัน หรือฝันเปรียบเทียบกันไปแบบใดจังซี่มันก็ บ่มีผู้ใดรู้จักว่ามันสิออกตัวใดนะครับคือจังน้องบาสนี่ก็บ่เข้ามาหลายงวดคือกัน นะครับ
เขาได้
แต่ว่าคันคันสิบ่ตามก็ย้านมันกลับขึ้นมาเข้าอีก มันสิเสียโอกาสนะครับแอดมินก็เลย ตามไว้ให้ตลอดนะครับ ส่วนพี่น้องสิมัก ตัวเลขความฝันของน้องบาสหรือบ่นั่น จะลงทุนนำบ่นั่นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพี่น้องท่านผู้ชมนะครับเด้อ นะครับให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์ออกได้แล้วก็มีสิทธิ์หลุดได้นะครับ
อืมเขานี่
ว่าว่าแต่อาจารย์ยังไงคำนวณเก่งเหมือนเทื่อมันก็หลุดเพื่อนนะครับ งวดผ่านมานี่สัญจรก็ไปออกสองสี่นะเลขสองสี่นี่คือบ่มีไผอยาก ลงทุนปานใดดอกมันเป็นเลขบ่งาม บ่ง่ายๆก็เลขมันออกยาก นะครับ แต่ก็ มีผู้โชคดีคือเก่า <laughs> เออ ก็เอาตามนี้นะครับตามนี้เด้อพี่น้องท่านผู้ชมครับ น้องบาสมักพศเกิดหรือมักอายุเพิ่น
มักพศว่าอายุอายุมักอายุเพิ่น
กันให้มัก มักอายุมันบ่ห้าเก้า
ห้าเก้าเพราะว่าพระนี่ พระมาเป็นโยมนี่สิเป็นเก้า
อ๋อพระเป็นเก้าโยมเป็นห้าบ่
พระพระก็ พระเป็นเก้า โยมเป็นห้าก็ได้
อ่าห้า
เป็นประมาณนี้ล่ะ
ห้าเก้าหกเก้าไปนี่เนาะ
อืม พศอายุเกิดเพิ่นพอดีนี่ล่ะ
อืม
ว่าเก้ามาอยู่นี่ล่ะ
เพราะว่า อายุเพิ่นห้าสิบเก้าปี แต่บ่แน่เด้อ มันไปตรงกับอันนี้เนาะไปตรงกับว่า เพิ่นเป็นพระแม่นบ่พระเป็นเก้าอยู่แล้ว
เพิ่นเป็นพระ พระเป็นเก้า
แต่ว่าเราฝันเห็นเห็นตอนเป็นโยม
เป็นโยม
พระมาเป็นโยมมาหา
นี่มันเป็นเก้าศูนย์อีกบ่
ตีห้า ตีเก้า
เป็นเก้าศูนย์อีกก็ว่าจัก
เป็นไปได้อยู่ว่าเก้าศูนย์
เป็นเลขตัวเก่าว่าจัก เพราะว่าเพิ่นเคยเป็นโยมแล้วก็ไปบวชนะ เป็นเลขตัวเก่าก็บ่จักเด้อครับ
อืม วิเคราะห์ไปเนาะครับว่า
อืม
จักสิมาตัวใดเป็นตัวใด แต่ว่าก็
เป็นเลขตัวเก่าก็บ่จัก
อืม
ตัวสิออกมา
อาจจะเป็นไปได้
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าก็ได้
อืม
ห้าเก้าเก้าห้าก็ได้
อืม
ประมาณนี้
แต่ว่าคัน
ห้าสิมีเก้าอยู่เก้ามาดี
อืม เอาเก้ามาดีอีหลีเดะปีนี้
แม่นครับ
เก้าแล้วเก้าอีกอยู่หั่น เอาเป็นตัวใดจังใดก็จะค่อยว่ากันนะครับ พี่น้องเอานี่ไปก่อนเดี๋ยวมาตามน้องบาสอีกรอบนึงในช่วงท้ายๆ ใกล้ๆมือประกาศผลนะครับโค้งสุดท้ายมาตามน้องบาสอีกนะครับ ตอนนี้เอาพศเกิดนะครับกับอายุไปก่อนนะครับตามที่เพิ่นฝัน นะครับเพิ่นฝันว่าลุงเพิ่นนี่ผู้บวชเป็นพระอยู่นั่นมาหาเพิ่นยามมื้อคืนแต่ว่ามาเป็นเป็นโยมนะครับ เพิ่นก็เลยว่า น่าจะเป็นพศเกิดนะครับสองห้าศูนย์แปดนะครับตัดก็จะได้สองห้ากับศูนย์แปด แล้วก็อายุห้าสิบเก้าปี นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับผมนำไปพิจารณา นะครับใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องอาศัยดวงพร้อมนะครับ อ้าวพี่น้องโชคดีอยู่ดีไม่แห้งสุขผู้สุขคนครับสวัสดีครับ